สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ก็วันนี้เหมือนเดิมค่ะกับช่อง Aaem Tarot Love Healing นะคะ เป็นช่องที่เราจะมาคุยในเรื่องของความรักเท่านั้น เสียงไก่นะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาเช็คพลังงานนะคะของแต่ละท่านนะคะว่าพลังงานวันนี้ที่เข้ามารับชมรับฟังในวันนี้นะคะ แต่ละท่านเป็นอย่างไรกันบ้าง มีเรื่องราวอะไรอย่างไรบ้างนะคะ ขอ4ใบนะคะ เช็คพลังงานตัวตนของแต่ละท่านนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าแต่ละท่านแต่ละคนที่เข้ามาวันนี้ มีลักษณะอุปนิสัยอย่างไร เป็นคนอย่างไรนะคะทำอะไรกันอยู่ ขอดูค่ะ ปึ๊บ8ถ้วยนะคะ เหมือนเพิ่งกำลังละทิ้งอะไรบางอย่างมาเลยนะคะ บางคนอาจจะอยู่ในเกณฑ์ของการเลิกลากับคนรักเก่ามาก็ได้นะ หรือกำลังออกเดินทางไปสู่สิ่งใหม่ๆ ละทิ้งอะไรบางอย่างเก่าๆนะคะ ออกจากสิ่งเดิมๆ เพื่อสู่สิ่งที่ดีกว่า อาจจะเป็นพลังงานของคนกำลังเดินทางก็ได้นะคะ ถ้าในเรื่องของความรักเขาขึ้นมาให้เห็นเลยนะ จริงๆคุณเป็นคนที่เป็นคนที่พร้อมจะรัก เป็นคนที่แบบ ถ้าคุณเป็นคนรักอะคุณจะเป็นคนรักที่ดีมากๆเลยนะ มีความละมุนละไมในตัวคุณเอง มีความเข้าอกเข้าใจของคนที่คุณรัก แล้วก็ก่อนหน้านี้น่าจะเดินออกจากความรักอะไรที่มันไม่ดีที่มันไม่ได้ตอบโจทย์มานะคะ แล้วก็กำลังจะไปสู่ความรักครั้งใหม่แล้ว เดี๋ยวนะ เรายังไม่ได้เข้านี่เพิ่งดูพลังงานตัวตนนะ ว้าว นะคะ จะไปเจออะไรที่มันละมุนละไม ไปเจอความรักที่มันเป็นการเกื้อกูลต่อกันนะคะ อาจจะเป็นคนรักเก่าวนกลับมาก็ได้ หรืออาจจะเป็นเพื่อนสมัยเรียน หรือการที่คุณได้เจอคนคนนี้ค่ะ เหมือนคุณเพิ่งไปหลุดจากอะไรที่มันไม่ได้ตอบโจทย์ในชีวิตคุณมานะสำหรับพลังงานวันนี้ที่ได้เห็นนะคะคุณเป็นคนที่อะไรถ้ามันไม่ใช่อะไรที่มันไม่ตอบโจทย์คุณก็เดินออกมานะ เพื่อไปสู่สิ่งที่ดีกว่า เพราะคุณเหมือนคุณรู้ตัวคุณนะคะ ว่าคุณมีคุณค่าในสิ่งที่คุณจะได้รับอะไรที่มันใช่สำหรับตัวตนคุณเองนะ แล้วก็คุณเป็นคนที่มีจิตใจอบอ้อมอารี เป็นคนที่เกื้อกูล มีพลังงานของความเป็นธาตุน้ำสูงมากๆ คนที่เข้ามาในวันนี้นะคะส่วนมากจะเป็นมีนกรกฎพิจิกเลยนะ เพราะมีแต่ไพ่ถ้วยขึ้นมานะคะ พลังงานธาตุน้ำสูงมากๆนะคะขออีกหนึ่งใบนะ ว้าว The Empress คุณเป็นคนที่มีจิตใจดี มีจิตใจเมตตา เปรียบประดุจดั่งแม่ให้กับลูกอะค่ะ เป็นคนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะ เป็นคนที่แบบมีความพร้อมในเรื่องของฐานะทั้งการงานการเงินและความมั่นคงทางด้านของจิตใจ คุณเป็นคนที่แบบ พร้อมที่จะเกื้อกูลผู้อื่น แล้วก็เป็นการเกื้อกูลด้วยความเมตตาด้วยอะค่ะ เป็นการมีความเมตตามากๆ อะไรที่มันไม่ใช่ อะไรที่มันแบบว่าไม่ได้ตอบโจทย์ในชีวิตคุณ คุณก็พร้อมจะเดินออกมานะคะ คุณพร้อมจะละทิ้ง คุณพร้อมจะเดินออกมา แล้วตัวตนของคุณน่ะ สำหรับใครที่ แต่เอมมองแบบนี้นะ คนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ในวันนี้ หลายๆคนอาจจะมีครอบครัวแล้วนะคะ เจอคู่คนที่ใช่แล้ว ก่อนหน้านี้อาจจะไปเจออะไรสถานการณ์ที่มันไม่ได้ตอบโจทย์ในชีวิต ไปเจอคนที่มันไม่ใช่ เหมือนคุณหลุดออกจากคุณเดินออกจากสถานการณ์นั้นมาแล้ว คุณได้เจอคนรักที่ใช่แล้ว เป็นคนรักที่ ไม่ว่าจะเป็นคนรักเก่า หรืออาจจะเป็นคนที่คุณเคยรู้จักมาก่อน หรือแม้กระทั่งคนที่คุณไม่เคยรู้จักมาก่อน แต่คุณรู้สึกว่าเมื่อคุณได้เจอคนนี้ค่ะ มันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันรู้สึกมันคลิกกัน มันเข้ากันง่าย มันไปในทิศทางเดียวกัน และอย่างที่เอ็มบอกว่าคนที่เข้ามาพลังงานในวันนี้มีเกณฑ์ว่าเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วได้ด้วย เพราะว่าเป็น The Empress เนาะ ต่อให้คุณเป็นคนโสดนะคะ บอกเลยว่า ความเป็น The Empress ขึ้นมาในตัวตนของคุณ คุณมีแรงดึงดูดในเรื่องของความรักมากๆ แล้วก็ เป็นพลังงานการดึงดูดความรักที่ดี ที่กำลังจะเข้ามาหาคุณด้วยนะ เพราะคุณรู้แล้วอะไรที่มันไม่ใช่อะไรที่มันไม่ตอบโจทย์ในชีวิตของคุณในเรื่องของทางความรัก คุณเอาตัวเองหลุดออกมาแล้ว คุณเป็นคนที่เป็นผู้หญิงที่แบบทรงคุณค่าค่ะ เมื่อคุณเชื่อมั่นในความทรงคุณค่าของคุณ เมื่อคุณเป็นผู้ให้รู้จักให้รู้จักรับอะค่ะ คุณจะได้รับสิ่งสิ่งนั้นเช่นกัน เมื่อพลังงานของคุณมันเติมเต็มในเรื่องของความรักมากขนาดเนี้ย แล้วเป็นการเติมเต็มในทิศทางของความรักที่ดีด้วยนะ เป็นความรัก ของผู้ให้ ให้แบบรู้จักในแบบที่ควรจะให้อะค่ะ เพราะฉะนั้นเอ็มมองว่าคุณจะคู่ควรกับคนดีๆเช่นกัน พลังงานของคุณเป็นแบบนี้เลย นะคะ เดี๋ยวมาดูสถานการณ์ก่อน แต่พลังงานคุณดีมากๆ พลังงานคุณดีมากๆ เดี๋ยวขอดูสถานการณ์ในเรื่องของความรักของคุณหน่อยนะคะ ว่าสถานการณ์ในความรักของคุณตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เรามาดูอดีตเราไม่ว่ากันแล้วเนาะ เรามาดูปัจจุบันกันเลยดีกว่านะคะ ณ ตอนนี้นะคะ เรื่องของความรักของคุณเป็นอย่างไรกันบ้างนะ พลังงานของคุณบอกเลยว่าทรงคุณค่ามากๆ สามดาบ ปัจจุบันนี้อาจจะไปเจอความผิดหวังความเสียใจรักสามเศร้า นะคะ อย่างที่บอกค่ะ เหมือนคุณเพิ่งพลังงานของคุณเหมือนเพิ่งเดินจากออกจากอะไรบางอย่างมาละทิ้งอะไรบางอย่างมา สามดาบ ในเรื่องของคนรักคู่รักนะคะ ณ ปัจจุบันนี้นะ จริงๆถามว่าคุณเจอคนที่ใช่แล้วหรือยังเจอคนที่ใช่แล้วนะคะ แต่แน่นอนค่ะ มันอาจจะมีสถานการณ์มีเหตุการณ์อะไรบางอย่างนะคะ ที่มันทำให้คุณผิดหวัง ทำให้คุณเสียใจ ทำให้คุณเกิดความทุกข์ มันเหมือนมันเป็น จริงๆพลังงานของคุณมันเหมาะกับการเป็นคนรักที่ การถูกให้เกียรติ การได้รับเกียรติ แต่คุณอาจจะไปเจอความสัมพันธ์ที่ หนึ่งมันเกิดความไม่เข้าใจกัน มันเกิดความทุกข์ ความผิดหวัง ความเสียใจอะไรบางอย่างเกิดขึ้น มันมีเรื่องของบุคคลที่3เข้ามาในความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณและเขา นะคะ แม้กระทั่งตัวคุณเองนะ อาจจะไปตกอยู่ในภาวะในห้วงของภาวะของบุคคลที่3ก็เป็นไปได้ แต่บอกไว้เลยนะ พลังงานของคุณอะทรงคุณค่ามากๆ ทรงคุณค่ามากๆ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ คุณเป็นผู้รู้จักให้รู้จักรับ เติมเต็มตัวเองได้ดี แล้วก็สามารถเกื้อกูลผู้อื่นได้ด้วย หลายๆพลังงานวันนี้ที่ให้เอ็มเห็นนะ 1 ณ ปัจจุบันนี้คุณยังยึดติดอยู่กับอะไรบางอย่างที่มันยังไม่ปล่อยในเรื่องของคู่ของคุณ มันยังสร้างความทุกข์ใจอย่างมาก ในความเจ็บปวดให้คุณอย่างมาก นะคะ มันเป็นความรักอะไรที่มันรู้สึกมันถูกอำพราง มันเป็นอะไรที่มันบางอย่างมันเปิดเผยมันบอกใครไม่ได้ มันทำให้คุณดิ่ง มันทำให้คุณ ลงลึก บางคนถึงขั้นขนาดเป็นซึมเศร้าก็มีนะ ในภาวะความรักที่เจอ ถามว่าคนคนนี้เป็นคู่ของคุณไหม เอ็มก็จะบอกว่าคนคนนี้ก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นคู่ของคุณ แต่มันณสถานการณ์ณปัจจุบันนี้ค่ะ มันเหมือนมันมีปัญหาอะไรบางอย่างที่ปัญหาเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วอะค่ะ คุณยังยึดติดอยู่กับสิ่งสิ่งนี้ คุณยังยึดติดกับเขาอยู่ คุณยังไม่สามารถปลดล็อกกับอะไรบางอย่าง ที่มันถูกอำพราง ที่มันเป็นความขุ่นมัวทางด้านจิตใจนะคะ มันอย่างลึกไป มันอย่างลากลึกไปถึงจิตใจของคุณเบื้องลึกมากๆ แล้วหลังจากนี้ไปเป็นอย่างไรคะ ในความสัมพันธ์ เอ็มมองว่าส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มีคู่แล้วนะ ความสัมพันธ์ในวันนี้นะคะ เพราะว่าให้เห็นว่ามันยังมีเรื่องของความไม่เข้าใจความยึดติดความเจ็บปวดที่สร้างมาให้กันนะคะ ก่อนหน้านี้ เอ็มขอขยาย3ดาบหน่อยแล้วกัน ก่อนจะไปดู หลังจากนี้นะ เดี๋ยวให้เห็นว่าเดี๋ยวจะได้รับการเคลียร์นะคะ ความถูกต้องความยุติธรรมอะไรบางอย่างจะเกิดขึ้นกับคุณ นะ ขอขยายสี่เหรียญหน่อยค่ะ เดี๋ยวมาดูสี่เหรียญกันหน่อย เหมือนการยึดติดนี้เพื่อให้คุณได้เรียนรู้นะคะ นะพยายามปลดล็อกออกมาให้ได้นะ วางลงนะคะ รู้ว่าพูดง่ายแต่มันทำยากเนาะเดี๋ยวกำลังจะมีการเริ่มต้นอะไรบางอย่างใหม่ๆจริงๆนะคะอะไรที่มันเป็นความขุ่นมัวอะไรที่มันเป็นความไม่ชัดเจนนะคะเดี๋ยวมันจะมี คำพูดโอกาสอะไรบางอย่างมันจะมีการเคลียร์เกิดขึ้นนะคะ มันจะมีการเคลียร์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะ แล้วหลังจากนี้ไปความรักเป็นอย่างไรในปัจจุบันนี้มันได้เห็นถึงการแบบการยึดติดการผิดหวังการเสียใจ อะไรบางอย่างที่มันแน่นมันหนักมันลึกแล้วมันทำให้คุณจมดิ่งมันยังปลดล็อกออกมาไม่ได้ นะคะมันเกิดความทุกข์ความเสียใจอาจจะเป็นเรื่องของบุคคลที่3เข้ามาได้ด้วย แล้วหลังจากนี้ไปความรักของคุณเป็นอย่างไรคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะ หลังจากนี้ไปความรักของคุณเป็นอย่างไร เหมือนจะใช้สติปัญญานะคะ หลังจากนี้ไปคุณจะใช้สติปัญญาในการแบบในการดูในการที่จะแก้ไขสถานการณ์แก้ไขปัญหา แต่ถ้าในเรื่องของความรักความเป็นสเตนน่ะถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยนะคะคุณอาจจะต้องใช้ความอ่อนโยน ในการที่จะเข้าหาในการที่จะพูดคุย กับคนรักของคุณได้ เอมขอดูต่อนะว่าหลังจากนี้ความรักจะเป็นอย่างไร หรืออีกในหนึ่งนะคะ เมื่อหลังจากนี้ไปคุณจะแกร่งมากๆอ่ะ จะยืนด้วยตัวเองได้นะคะ สามดาบยังมาอยู่นะ อ่ะเอ็มมองแบบนี้นะคะ เอ็มมองว่าภาวะอะไรหลายๆอย่างที่มันเหนื่อยหนักอะค่ะก่อนหน้านี้มันกำลังจะถึงการสิ้นสุดนะ ความเจ็บปวดที่อยู่ในจิตใจในภาวะในจิตใจของคุณนะคะ ความคาดหวังของคุณที่คุณจะหลุดคุณจะปลดล็อกจากความเจ็บปวดอะไรบางอย่างในจิตใจของคุณอะเอ็มมองว่าคุณจะได้รับการช่วยเหลือได้รับการเยียวยาอะไรบางอย่างในเร็วๆนี้นะคะหรือคนคนนี้คนที่ทำให้คุณเจ็บปวดผิดใจผิดหวังเสียใจมีเกณฑ์ว่าอาจจะได้วนกลับมาได้พูดคุยกัน นะคะเดี๋ยวเอ็มขอขยายสามดาบนิดนึงแล้วกันนะ แต่มองว่าคุณแกร่งมากๆนะคะ คนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ในวันนี้เนาะดูว่าคุณเป็นคนแกร่งอ่ะแล้วก็หลายๆท่านนะคะอาจจะเลือกที่จะรักษาจิตใจตัวเองถ้าก่อนหน้านี้มันมีเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักซ้อน มันมีเรื่องของ ของบุคคลที่3หรือมือที่3เข้ามา เป็นความสัมพันธ์ที่มันทำให้คุณรู้สึกการจะไปต่อข้างหน้ามันดูยากนะคะ มองว่าหลายๆคนอาจจะเลือกที่จะจบความสัมพันธ์นี้ แล้วก็เลือกที่จะเปลี่ยนแปลง เลือกที่จะปรับภาวะสมดุลอะไรบางอย่าง แล้วก็เลือกที่จะจบกับความสัมพันธ์นี้นะคะ เพราะว่าคุณอย่างที่บอกว่าคุณทรงคุณค่ามากๆ แล้วคุณคู่ควรเหมาะสมกับความรักที่ดี อะไรที่ใครเข้ามาค่ะ แล้วแบบไม่ได้ให้คุณค่าคุณอย่าง ถ้าเขาไม่ได้ให้คุณค่าคุณอย่างที่ควรจะเป็นนะคะ ให้เห็นว่าคุณจะสามารถออกจากสิ่งเหล่านี้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวขอดูหน่อยสิ มีอะไรเข้ามาให้กระชุ่มกระชวยหัวจิตหัวใจมั้งไหมคะ เหมือนหลังจากนี้หลายๆคนจะเลือกในการที่จะยืนหยัดด้วยตัวเองนะคะ จะปลดล็อกออกจากความรู้สึกอะไรบางอย่างที่มันทำให้คุณเจ็บปวด คุณมองว่าคุณจะปลดล็อกออกได้นะ มีเกณฑ์ความรัก ใหม่ๆจะเข้ามาให้ชุ่มชวยหัวจิตหัวใจด้วยนะคะ อาจจะเป็นคนที่จบกันไปแล้วนี่แหละ นะคะ อาจจะเป็นก่อนหน้านี้แล้วก็ ผิดหวังกันไป นิ่งกันไป เสียใจกันไป จบกันไปแล้วนะคะ อาจจะมีเกณฑ์กลับมา เพราะว่าเขายังให้เห็นถึงการแอบส่องแอบมอง ยัง สืบเสาะหาข้อมูลนะคะ มีไพ่ของการวนกลับจริงๆด้วยนะ อาจจะเป็นคนเก่าๆได้นะคะ วนกลับมานะคะ เพราะมันยังมีความลึกซึ้ง มันยังมีถึงจิตสัมผัสที่มันยังส่งสื่อถึงกันอยู่อะค่ะ ความรักที่คุณเจออยู่นะตอนนี้นะ หลายๆคนน่าจะไปเจอสถานการณ์ที่แบบ อาจจะมีบุคคลที่3เข้ามาจริงๆในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ สร้างความเจ็บปวด สร้างความทุกข์ใจ แล้วหลายๆคนกำลังจะปลดล็อกภาวะเหล่านี้ได้ เมื่อคุณปลดล็อกได้แล้วอะค่ะ คนนี้มีเกณฑ์ว่าจะกลับมานะคะ นะ เป็นเกณฑ์วันนี้เอ็มเห็นว่าเป็นเกณฑ์ว่าจะเป็นคนรักเก่าๆวนกลับมานะ การกลับมาของเขาเอ็มมองว่าจะดีขึ้นนะคะ แต่ก็นะ เขาเคยทำอะไรยังไงกับเราไว้แล้ว ก็ดูกันแบบ ดูกันระยะยาวๆนิดนึงเนาะ เพราะมันนี่เห็นถึงยังมีเซนส์มีสัมผัสอะไรที่มันสื่อถึงกันมากๆอยู่เลย นะคะ คุณและเขานะ มันมีเซนส์สัมผัสอะไรบางอย่างที่มันยังสื่อถึงกันมากๆ ถึงความสัมพันธ์นี้ตอนนี้มันอาจจะจบไปแล้วนะคะ ก็อย่างที่บอกเนาะ มันมีเกณฑ์จะวนกลับมา เดี๋ยวเอ็มขออีกสัก3ใบนะคะ ขออีกสัก3ใบ ก็ลองตัดสินใจดูนะ การกลับมาของเขาเนี่ย หรือคุณอาจจะไปเจอคนที่มีครอบครัวแล้วหรือเปล่า นะคะ ทั้งๆที่ตัวของคุณอะทรงคุณค่ามากๆ เหมาะกับการที่จะได้รับ คนที่ดี คนที่จะต้องคู่ควรกับคุณจริงๆ คนที่จะต้องให้เกียรติคุณจริงๆนะคะ หรือ อีกในหนึ่งนะ อะไรที่ก่อนหน้านี้ที่มันฐานรากฐานมันไม่ได้แข็งแรงอะค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะเกิดการ จบสิ้นแล้วนะคะ รากฐานอะไรที่มันไม่ใช่ที่มันไม่แข็งแรง คนคนนี้ ถ้าไม่ใช่ ถ้ามันไปต่อไม่ได้ ต่อให้การกลับมาของเขาอะค่ะ เดี๋ยวคุณจะเห็นอะไรที่มันเป็นพิรุธ เห็นอะไรที่มันทำอะไรกันไม่ดีกันลับหลัง เนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะได้ถึงเวลาที่มันจะต้องเคลียร์แล้วล่ะ นะคะ ถึงเวลาที่คุณจะได้เคลียร์ ที่คุณจะได้ปลดล็อกจักระที่4ของคุณที่มันค้างคาจิตใจคุณมาอย่างยาวนานนะ บางคนอาจจะแบบรู้สึกเจ็บกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ มานานมากๆแล้ว แล้วก็คุณมีคนของคุณอยู่ คุณทรงคุณค่า คุณเหมาะกับการที่จะได้ความรักที่จะให้เกียรติคุณ นะคะ คุณเหมาะกับการที่คนที่จะเข้ามาค่ะ แล้วให้คุณค่าในตัวคุณ นะคะ คุณไม่เหมาะกับการที่แบบใครที่จะมาทำให้คุณอยู่ในความรักที่เป็นความลับ นะ เพราะตัวคุณทรงคุณค่ามากๆ บอกเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ในวันนี้นะ เดี๋ยวเอ็มขอ คำแนะนำนะคะ แล้วก็อะไรที่มันไม่ใช่ อะไรที่มันรากฐานก่อนหน้านี้มันไม่แข็งแรง มันไม่สมบูรณ์ อะไรที่ทำกันปิดบังซ่อนเร้นทำอะไรกันลับหลัง มันจะเกิดการพังทลายทั้งหมด นะคะ มันจะเกิดการพังทลายทั้งหมด เอ็มอยากเปิดอีกสัก5ใบจังเลยอะ ขออีกสัก5ใบนะทุกคน มันค้างคา <laughs> ไม่รู้ว่าคนที่เข้ามาชมค้างคาไหมนะคะ แต่แม่หมอค้างคานะคะ อ่ะขอคำแนะนำจากพี่ไพ่5ใบค่ะ ขอคำแนะนำจากพี่ไพ่5ใบ เป็นอย่างไร มีเกณฑ์ว่าจะมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตคุณด้วยนะ ถ้ายังไงก็ลองให้โอกาสเขาดูนะคะ อาจจะไม่ใช่ อาจจะเป็นคนที่ไม่ตรงสเปคคุณสักเท่าไหร่ได้ด้วยนะ เนี่ยจะเข้ามาเร็วๆนี้แล้วนะคะ หรือการเข้ามาของคนนี้ถ้าเป็นคนเก่าอ่ะ เหมือนคุณก็รู้สึกว่ามาแล้วก็จะเป็นเหมือนเดิมไหมอ่ะ หรือถ้าเป็นคนใหม่ๆ คนคนนี้จริงๆเป็นคนมีเสน่ห์นะ อาจจะเป็นคนอายุน้อยกว่าคุณด้วยก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนรุ่นราวคราวเดียวกัน นะคะ แต่ดูเป็นคนมีเสน่ห์นะ คนคนนี้จะเข้ามาเร็วๆนี้แล้วค่ะ แล้วการเข้ามาอย่างที่บอก อาจจะยังไม่ตรงสเปคหรือเปล่า มีเกณฑ์การเดินทางเราได้เจอกัน หรือเขาเดินทางแล้ว มาได้เจอคุณนะคะ แม้กระทั่งเป็นคนเก่านะ อาจจะมีเรื่องของความขัดแย้งความวุ่นวายอะไรบางอย่าง เอ๊ะความรักวันนี้อ่ะขออีกหนึ่งใบค่ะเป็นอย่างไรไหนมาดูซิ อ่ะ อยู่โสดกันไปก่อน <laughs> เหมือนพลังงานความรักในวันนี้คุณทรงคุณค่าคุณเหมาะกับของดีคุณเหมาะกับคนดีๆนะคะคุณเหมาะกับคนที่แบบว่า แล้วคนมีเกณฑ์ว่าคนใหม่ๆที่จะเข้ามาหรือแม้กระทั่งเป็นคนเก่าก็ตามที่กำลังจะกลับมาค่ะเหมือนกันการกลับมาแล้วอะค่ะมันมีเรื่องของความวุ่นวาย มันมีเรื่องของความไม่เข้าใจไม่ลงตัวกัน หลงไหลได้ปลื้มกันยึดติดกันยังเอากันออกจากหัวไม่ได้เข้ามาแล้วควบคุมวงการหรือบางคนอาจจะศีลไม่เสมอกันมองไปคนละทิศคนละทาง นะคะมันเลยเวลามันเข้ามาแล้วมันทำให้คุณเบื่อหน่ายอะ มันทำให้คุณแบบเราจะกลับมาทำไมหรือแม้กระทั่งคนใหม่ๆเข้ามาแล้วอะค่ะ มันทำให้คุณรู้สึกว่าเอ๊ะมันยังไม่ใช่อะไอ้ที่มันตรงสเปคมันก็ไม่มาไอ้ที่ไม่ตรงสเปคก็มาเหลือเกิน เป็นแบบนี้ได้ด้วยนะคะแล้วก็เข้ามาแล้วก็เหมือนแบบมาสร้างภาวะความวุ่นวายในจิตในใจคุณแล้วก็บางคนเข้ามาอย่างที่บอกค่ะมันมีเดวิลเนาะ หนึ่งเป็นเรื่องของศีลไม่เสมอกันเป็นเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรวิบากกรรมนะคะทำเข้ามาก็ทำให้คุณอึดอัดอีกแต่คุณลองดู สัญญาณอะไรบางอย่างดีๆ นะคะ ลองดูสัญญาณอะไรบางอย่างดีๆหรือณช่วงนี้อาจจะต้องโสดกันไปก่อน นะคะ ให้เห็นแหละว่าเดี๋ยวจะมีคนเข้ามาอีกหรือแม้กระทั่งคนเก่าอาจจะเข้ามาขอโทษอาจจะเข้ามาคุย นะคะแต่ว่าอย่าลืมว่าก่อนหน้านี้ที่คุณมีปัญหาอะไรกันอะ ก่อนหน้านี้ที่คุณมีปัญหาอะไรกันมานะคะให้เห็นว่าเขามีเกณฑ์ยังจะเป็นคน แบบนั้นอยู่ นะลองตัดสินใจเอานะถ้าคุณสามารถรับได้คุณเข้าใจเขาได้ มันเดินหน้าต่อกันไปได้ก็ลุยต่อเลยนะคะ ขอคำแนะนำจากพี่ไพ่ Wisdom of the Oracle หน่อยนะคะ ว่าเป็นอย่างไรนะขอ3ใบค่ะ ติดออกมาอีกแล้ว2ใบ Thinking นะคะเหมือนคุณจะต้องใช้ความคิดมากๆหน่อย ว้าวแต่ไม่ต้องห่วงเลยโชคดีกำลังจะมาถึงคุณค่ะคุณอาจจะต้องตกผลึกใช้ความคิดไตร่ตรองให้ดีสักนิดนะไม่ว่าจะเป็นทั้งคนเก่าและคนใหม่เข้ามา ดูว่าช่วงนี้สถานการณ์ของคนที่เข้ามา เข้ามาแล้ว ได้ตอบโจทย์ความทรงคุณค่าของคุณเพราะฉะนั้นเอ็มขอย้ำก่อนนะคุณเป็นคนที่ทรงคุณค่ามากๆนะ คุณเป็นคนที่จิตใจดีมากๆทรงคุณค่ามากๆเป็นผู้ให้ผู้รับที่ดี นะคะเผื่อแผ่ผู้อื่นมีจิตใจที่เป็นเมตตากรุณา คุณต้องดูให้ดีว่าเพราะว่าไพ่ให้เห็นว่าไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่อ่ะการกลับเข้ามามันมีพลังงานของเดวิลอยู่คุณดูให้ดีว่าคนคนนี้มันมีศีลเสมอคุณไหมการเข้ามาของเขาอะค่ะมันทำให้คุณบั่นทอนตัวคุณไหมด้อยค่าตัวคุณไหมทำให้ความทรงคุณค่าของคุณมันลดลงไปไหม ไพ่เหมือนมาบอกให้คุณ ไต่ตองคิดพิจารณา เพราะคุณเหมาะกับสิ่งที่ดี เหมาะกับของดี เหมาะกับความโชคดี นะคะ เอ็มขออีกหนึ่งใบนะ อะไรที่มันแบบ ไม่ใช่นะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ว่าคนเก่าจะวนกลับมาจริงๆนะ มีเกณฑ์ว่าคนเก่าจะวนกลับมาจริงๆ เพราะอะไร เพราะฉะนั้นนะคะ อะไรที่มันค้างคาในจิตในใจที่ คุณเคลียร์พลังงานลบๆ พลังงานความเครียดความทุกข์ออกให้หมดนะคะ แล้วการคนเก่าเข้ามาคนเนี้ย เหมือนคุณอาจจะได้มาเพื่อให้คุณได้วิเคราะห์ มาให้คุณได้ดู มาให้คุณได้เหมือนแบบ มาให้คุณได้เห็นว่าอะไรที่มันเหมาะกับคุณจริงๆ หรือไม่เหมาะกับคุณจริงๆนะคะ ถ้ายังไงก็ถ้าทั้งคนเก่าหรือคนใหม่ๆ เข้ามาก็ลองช่วงนี้ต้องไต่ตองสักนิดนึง วิเคราะห์พิจารณาสักนิดนึง เพราะสิ่งดีๆรอคุณอยู่ แต่อาจจะมาช้าหน่อย นะคะ ประมาณนี้นะ พลังงานความรักในวันนี้นะคะ เพราะว่าความโชคดีมันมีอยู่ในตัวตนของคุณอยู่แล้วนะ คุณเป็นพลังงานของความโชคดี คุณเป็นพลังงานของความทรงคุณค่า คุณเป็นพลังงานของคุณที่เหมาะ คู่ควรกับสิ่งดีๆ การได้รับอะไรดีๆนะคะ ให้เห็นตัวเองเข้าไว้นะ สำหรับวันนี้นะคะ เอ็มขอไปก่อนแล้วกันนะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตาม เข้ามาชม เข้ามากดถูกใจกัน นะคะ ถ้ายังไงอย่าลืมฝากสนับสนุนช่องเอ็มกันด้วยนะคะ ถ้าใครแบบเจอพลังงานอะไรประมาณนี้อยู่ก็ฝากเข้ามาคอมเมนต์ ฝากเข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะคะ เอ็มอ่านทุกคอมเมนต์นะ เอ็มอ่านทุกคอมเมนต์ค่ะ ถ้ายังไงฝากเข้ามาแบบคอมเมนต์พูดคุยกันนะว่าตอนนี้เจอสถานการณ์อะไรกันมาณแบบไหนนะ ก็วันนี้ก็เดี๋ยวเอ็มขอไปก่อนนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังเอ็มก็ขอให้ทุกท่านเจอคนที่ดีคนที่ใช่คนที่ถูกต้องคนที่ถูกใจ คนที่เหมาะสมคู่ควร กับคุณนะคะ วันนี้เอ็มขอตัวไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ